เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลนะคะ ประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยนะคะ ที่จะออกทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหก ของทุกเดือนนะคะ ดิฉันก็ลงแนวทางให้เป็นประจำในช่องนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่องเลขเด็ดคนวางเลขจะเป็นช่องสำรองนะคะ ของช่องคนวางเลข Channel ช่องนั้นจะเป็นช่องหลักนะคะช่องนี้จะลงให้แต่หวยไทยอย่างเดียวนะคะ แต่ตอนนี้จะลงให้เป็นแบบเก็บสถิตินะคะ สำหรับสูตรคำนวณดิฉันไม่มีเวลาทำจริงๆค่ะ ต้องขออภัยนะคะ ทำได้แต่แบบเก็บสถิติ และถ้าเป็นแบบเก็บสถิติก็จะไม่สามารถปักหลักให้ได้นะคะ คุณผู้ชมจะต้องกลับตัวเลขด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นแบบเก็บสถิติมันไม่สามารถปักหลักให้ได้ค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการชมหวยฮานอยและหวยลาวก็ไปชมได้ที่ช่องคนวางเลข Channel ค่ะ ซึ่งเป็นช่องหลักนะคะ ช่องนั้นจะลงให้สองหวยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันค่ะ งวดที่แล้วนะคะ ให้เด่นหกและรองสี่ค่ะ หวยออกนะคะ หกศูนย์หกล่างเก้าสี่ค่ะ เข้าที่เด่นหกนะคะ หลักร้อยและหลักหน่วยบนค่ะ และเข้าที่รองสี่นะคะ หลักหน่วยล่างค่ะ แต่ได้ชุดเด่นแค่ชุดเดียวคือชุดหกศูนย์นะคะ ตัวกลับข้างบนค่ะ ในตารางสถิติมาเลขสี่ เลขศูนย์ เลขหกนะคะ ก็ผิดพลาดไปที่ดิฉันขอเน้นที่ข้างล่างนะคะ เขาดันมาข้างบนนะคะ แต่ก็จะบอกอยู่เสมอว่าเน้นอะไรก็อย่าลืมกันอันอื่นด้วยนะคะ ก็งวดที่แล้วบอกว่าเน้นล่างดันมาบนนะคะ และมาชุดวัดใจที่ตัดให้แล้วก็เป็นชุดสามชุดเด่นที่ตัดให้ตอนสุดท้ายด้วยนะคะ สำหรับหกศูนย์นี้เป็นชุดที่เด่นที่สุดสามชุดสุดท้ายที่ตัดให้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ถูกรางวัลค่ะ ท่านที่ถูกรางวัลก็อย่าลืมนะคะ แบ่งเงินเล็กๆน้อยๆของท่านค่ะ เพื่อไปทำบุญบ้างนะคะ จะได้ต่อโชคต่อลาภให้กับตัวท่านเองค่ะ ทำตามที่ท่านสะดวกเลยค่ะ ดิฉันไม่ได้บังคับว่าต้องทำที่ไหนนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีที่ทำจริงๆดิฉันก็มีหนึ่งช่องทางค่ะ เป็นบริการจากวัดพระบาทน้ำพุโดยตรงนะคะ เป็นการโทรเข้าไปค่ะ ครั้งละเก้าบาทและสิบห้าบาทนะคะ เขาจะหักจากค่าโทรศัพท์ของเราค่ะเป็นบริการโดยตรงของวัดนะคะ ดิฉันไม่ได้มีส่วนได้อะไรค่ะ เรามาดูตารางสถิติของหวยรัฐบาลในวันนี้กันนะคะ ตัวเลขในตารางค่ะ ก็จะมีเลข สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ค่ะ สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองของฮานไม่ใช่ฮานอยหวยรัฐบาลนะคะ หวยไทยในงวดนี้นะคะ เด่นในงวดนี้ก็จะเป็นเลข เดี๋ยวดิฉัน จะตัดชุดวัดใจให้ แล้วก็จะตัดสามชุดที่เด่นที่สุดไว้ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ รอดูจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวจะวนกลับมาให้อีกทีหนึ่งค่ะ เด่นในวันนี้ก็จะเป็นเลข เด่นแปดค่ะ และรองสองนะคะ เด่นแปดและรองสองนะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิติค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปเป็นชุดเด่นชุดกันค่ะ ก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะนำมาจับคู่วิ่งกันค่ะ ท่านที่จับเป็นนะคะนำไปใช้ได้เลยค่ะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ เดี๋ยวดิฉันตัดชุดวัดใจให้นะคะ แล้วก็จะวนกลับมาตัดชุดที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้ อีกครั้งให้เหลือแค่สามชุดนะคะ แต่ก็ต้องขอเตือนว่าชุดวัดใจที่ตัดให้ตัดให้ตามสถิติที่เด่นที่สุด เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นนะคะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่คุณผู้ชมก็ต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้น แล้วก็ทางช่องจะแจ้งอยู่ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องคนวางเลข Channel หรือช่องนี้นะคะ ก็จะแจ้งอยู่เสมอว่าไม่เคยเปิดกลุ่มนะคะ ไม่เคย ไม่มีสูตร ไม่รับงานโฆษณา งานโปรโมทเว็บปั้นหวยแปะลิงก์ต่างๆ ดิฉันไม่รับนะคะ ไม่ต้องติดต่อเข้ามาค่ะ อยากโดเนทให้กับทางช่องผ่านปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจอยู่ใต้คลิปใน YouTube เท่านั้น ไม่เคยไปแปะเลขบัญชีที่ไหนนะคะ ชุดเด่นของหวยไทยค่ะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะโปรดกดติดตามนะคะ แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดใจนะคะ อยู่ในชุดเด่น ห้า ชุดนะคะ และอยู่ในชุดกัน หนึ่ง ชุดค่ะ ห้า ชุดก็จะมีชุด แปด เจ็ด แปด เก้า แปด สอง สอง เจ็ด สอง เก้า ค่ะ ห้า ชุดนะคะ แปด เจ็ด แปด เก้า แปด สอง สอง เจ็ด และ สอง เก้า ค่ะ ห้า ชุดวัดใจที่อยู่ในชุดเด่นนะคะ ดิฉันไม่วงให้นะคะ มีเหตุผลที่ไม่วงให้ค่ะ ต่อไปเป็นชุดกันนะคะ ก็จะมีชุดวัดใจอยู่ด้วย หนึ่ง ชุดค่ะ แล้วก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ ดิฉันให้ตัวเลขค่ะ เพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางค่ะ และให้ฟรีนะคะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดวัดใจหนึ่งชุดค่ะก็จะเป็นชุดเจ็ดเก้าค่ะ ชุดเจ็ดเก้านะคะ ต่อไปดิฉันจะกลับไปตัดให้เหลือน้อยชุดลงเหลือแค่สามชุดนะคะ จากชุดวัดใจนะคะ ในงวดนี้ขอไม่แจ้งนะคะว่าเน้นบนหรือล่าง แต่จริงๆแล้วตารางเนี้ยมันเน้นล่าง แต่อย่างงวดที่แล้วเขาก็ไปบนนะคะ ก็เลยไม่อยากจะเน้นอะไรให้นะคะ ก็คือให้คุณผู้ชม เลือกเอาเองว่าอยากจะไปทางไหนนะคะ เพราะงวดที่แล้วมั่นใจว่ามาล่างก็ดันไปบนนะคะ แต่โชคดีที่เขาเข้าไอ้สามชุดสุดท้ายที่ตัดให้นะคะ สามชุดสุดท้ายที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้ก็จะเป็นชุด แปดเจ็ดนะคะ ชุดแปดเจ็ด แปดเก้า และแปดสองนะคะ สามชุดนี้ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้นะคะ คือแปดเจ็ด แปดเก้า แปดสองนะคะ ไม่ปักหลักนะคะ คุณผู้ชมต้องกลับตัวเลขด้วยนะคะ สามชุดนี้ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้ค่ะ แต่ว่าดิฉันให้ตามสถิตินะคะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้น บางทีเขาอาจจะไปเข้าชุดวัดใจชุดอื่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าชุดวัดใจมันมีต้องหกชุดนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ตามที่ดิฉันบอกไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ว่าดิฉันไม่ได้ปักหลักให้นะคะ คุณผู้ชมอาจต้องกลับตัวเลขด้วย แล้วก็งวดนี้ขอไม่เน้นบนหรือล่างนะคะ แต่จริงๆตารางนี้มันเป็นของล่างมากกว่านะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ